ตัวต่อไป ฟามาซอน เนี่ย1โทน ฟามาซอนนะครับนี่โน้ตตัวฟานะครับ เนี่ยฟาซอนเห็นไหมฮะถ้าฟาฟาฟาซอน ก็คือ2เซมิโทนรวมกันเป็น1โทนเพราะนั้นฟามาถึงซอนจะ1โทน เห็นภาพนะครับซอนไปลา1โทนเหมือนกันนะครับซอนไปลา1โทนเหมือนกัน อ่ะ เห็นไหมฮะซอนลาซอนลาซอนลาซอนซอนลาเห็นไหมฮะ เพราะนั้น1โทนเหมือนกัน ต่อไป ลามาตัวที1โทนเหมือนกัน ลาลาที ลาทีเพราะฉะนั้น1โซน1โทนเหมือนกันนะครับ และตัวสุดท้ายทีไปโด เซมิโทน1เซมิ นะครับ ครึ่งเสียง ทีโด นะฮะคราวนี้เรามาดูภาพรวมกัน จะมีระยะของโทนและเซมิโทนต่างกันนี่คือฟอร์มของ Major Scale ก็คือ1โทน โดมาเร1โทนเรมามี1โทน มีมาฟา1เซมิโทนครึ่งเสียงนั่นเองแล้วก็ฟาไปซอน1เสียงซอนไปลา1นะฮะลาไปที1แล้วก็ทีไปโด1เซมิโทนแสดงว่ามีผิดปกติคือครึ่งเสียงอยู่2จุดคือระหว่างมี ไปฟากับทีไปโดที่จะเป็นครึ่งเสียงมันเลยทำให้เกิดอย่างนี้ฮะ เราจะเล่น1 1 1ก่อนนะ เห็นนะเสียงแต่ละโดเรมี พอมาครึ่งมาที่ฟาครึ่งเสียงพอ โดเรมีฟา หลังจากนั้นฟาไปซอนเต็ม ฟาซอน ลา ยังเต็มอยู่เห็นไหมฟาซอนลา พอมาที ที ทีก็ยังเต็มอยู่แต่พอมาโดปุ๊บครึ่งเสียง เอาใหม่นะฮะ ฟาซอนลาทีเต็มหมดเลย โด เห็นไหมครับ แล้วพอมาประกอบกันทั้งหมดเราก็จะได้อย่างนี้ ก็เป็น Major Scale นั่นเองที่เรารู้จักกัน
มีคำถามอย่าเก็บไว้ ส่งคำถามมาให้เราตอบได้ที่ Facebook/gmmmusic เรามีรางวัลให้คุณ